อ๋อครับผู้ใดมาเนาะเบิ่งซุมื้อได้บ่ครับผม
ตั้งแต่ปี
อ๋อ
เริ่มเห็นขึ้นนั่นปี
นี่ครับ นั่งครับนั่ง
ค่ะเริ่มเห็นแต่ปีเลยมีเวลามา
อ๋อปิดเทอมแล้วบ่ครับนี่
ค่ะ
มาแต่ไสเนาะนี่
อำเภอน้ำพองค่ะ
โอ้อยู่อำเภอน้ำพองนี่บ่
ค่ะ
อ๋อทางผ่านผมตอน
กระนวนค่ะที่
ผมไปบึงกาฬดู๋
อยู่บ้านใด บึงกาฬ อาจารย์ก็เคยไปมา
ๆ
บ้านคุณตาจริงๆพ่อน่ะเป็นคนสารคามเป็นคนอัน
อ๋อ
กันทรวิชัย
ครับ
อันวัด สุวรรณวาสไหมหลวงปู่ไหมใช่พ่อไหมเราเสียแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอตะกี้
ฮะ ครับ
อยู่หั่นล่ะ พ่ออยู่บ้านดอนดูเพิ่นมาเอากับยายเฮาอยู่บ้านอยู่บ้านตรงข้ามบ้านงูจงอาง
อ๋อ ครับ
เข้าไป5 กิโลบ้านนั้นจะเฮ็ดไม้กวาดค่ะ
อ๋อ ผมคนโซ่พิสัยตัว
ที่
เออ
ตะกี้พี่ไส้ไปเป็น ศึกษาอยู่บึงกาฬ
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มาอยู่ขอนแก่น
เดินทางสาวเดียวเลยบ่เนี่ย
แม่นค่ะก็พักนำนี่ตั้งใจว่ามาหาเพิ่นเฉพาะ
โอ้ ตั้งใจมาโดยเฉพาะเลย
มาชมบารมี <laughs> เบิ่ง้โดนแล้วเบิ่งเห็นแวบๆขึ้นใน
โอ
Facebook ปี53 ขึ้นห้น้าเฟซ
โอ หน้าเฟซเนาะ
แม่น
เขียนชื่อไว้ให้ด้วยครับ คือกับคุณพีกับพอกับเป็นครูเบิดก็ได้
โอ้หาพี่กล่องขอ
เขียนไว้ ที่เพิ่นสิพิมพ์ลง
บ่
หน้าปกนะ
อ๋อพิมพ์หน้าปก
ยัง บ่ได้ถ่ายเฮ็ดปกนี่นี่แล้วสิขายติดปกต่างหากอยู่
บุ้ยคักแท้วะ
เอาตัวเฮ็ดเป็นเกียรติเพิ่นตัวเพิ่นมาอุตส่าห์เพิ่นมาหา
ครับ
ทำบุญนั่นน่ะสร้างโรงเรือนนำแล้ว
อ๋อมื้อนี้ก็บูชาพ่อพายเนาะ
ค่ะแล้วก็สร้างโรงเรือนนำ
ภาพรูปพระ
อืมสร้างโรงเรียนนำ
แล้วก็นี่ล่ะที่ภาพจริงแบบนี้เลยองค์จริงเพิ่น้
โอ
ถ้าล่างแล้ว
เรียกเอาภาพ
ภาพนี้ภาพหน้าก็นั่นเดียวแฮ่งบ่
ครับผมเป็นภาพพ่อพาย นะชูงวงนะครับ
ยายอยากเห็นยายเฒ่าแฮ่งมันบ่มานำได้
ครับผม
เพิ่น ถ่ายเหี่ยวนำรถบ่สะดวก
อืม
ก็เลยบ่ มาเดี๋ยวให้เพิ่นเซาตกมันสิมาใหม่อยากเห็นอีก
ไปพบอยู่วันนี้
องค์หนึ่ง
แต่พ่อกับ
เนาะ
พ่อพายสิงหน
แม่บ่
มาคู่กันคือสิลวงสวงอยู่เนาะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เบิ่งฟังเพิ่นแล้วก็
อันนี้ของพ่ออ้อยเนาะ ต้องเขียนของคู่น้ำหนาเด้อเห็นบ่
ค่ะคุณครู
อืม
อันนี้ของพ่ออ้อยเด้เนาะ
ค่ะเอาชื่อเจ้าของนำและครอบครัวโลด
ขอบคุณครับ ครอบครัว
และครอบครัว
คือบ่อมุ่นไปนำครับมุ่น
นี่แหละค่ะนี่ได้แล้ว
มุ่นเอาอ๋อมุ่นเอาเหรอบ่
นี่เอาฮอดอันนี้ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมูลคือโน่น เอาใส่หยัง
ครับผมเอาไปว่างหน้าบ้านเอิ้นเงินเอิ้นทองเข้าบ้านปะ
ดีค่ะ
ครับผม
เอาหยังใส่เนาะ
ใช้ถุงยางไงแล้วครับ
อันนี้คือได้ยินเขาเจ้าว่าอันนั้น
เออไอ้
ตัวใดเอาให้หนูนะ
นี่ฮะ
เดี๋ยวให้
เอาพี่ก้อง
เออเอา
แป๊บเดียว
เออเดี๋ยว
ไปวาง
คุย
พี่กอง
ไว้อันกระถางดอกไม้
ก่อนเดี๋ยวหาให้
พี่กอง
เฮาค่ะ
เออเดี๋ยวพี่
บ่ได้เมื่อง่ายดอกเดี๋ยวหาให้จัดการเลย
เออ
คันว่าพี่น้องมาหานี่ไว้หาให้เบิดนี่แหละ
ครับผม
เล่นน้ำดนๆกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิปีนหัวคามเอาไปเอามาให้ดอกพี่ก้องน่ะ
เดี๋ยวบางสร้างใจกวนตาคือกันเด้อเฮามันบ่แม่นคน
สู้เด้อ สู้เด้อค่ะเด้อสู้
เฮามันบ่แม่นสร้างมันก็สิ ดึงมือไว้ไหนมือเฮง กล้ามเนื้อ4,000 มัดเนี่ยอย่าให้รัดไขได้ผมยังว่าอยู่ถ้ารัดได้ไม่ปล่อย
ครับ อ๋อ
ตะกี้พากันอยู่โซนนั้นติค่ะ
โอ้ย บ่ครับ
อันนั้นอยู่นี่
เอออยู่โซนนี้
อยู่นี่แล้วก็ช่วงนึง
อัน
เพิ่นเลยลัด
ก็ย้ายไปอยู่หั่น
มาที่แรกก็พากันนอนอยู่น้ำหนาบ้านน้ำเดินนี่แหละ
นี่ให้
อยู่นี่ละ
ครับผมนะฮะนอน
ฝนตกก็อยู่จั่งซี้ล่ะเห็น
จืนๆเจอะๆ
โอ
ตัวนู้น
บัด
้
เทให้ใหม่ๆ
เพิ่นก็
เอา
ตัวนี้
หัวจะเทให้
สู้ช่วยกันเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่
เออ
เบิ่งซุมื้อ
มาในก็ช่วงประเทศนี้ก็ย้ายไปอยู่พุ่นทุกคนส่องมาทางดีดีเลย
ให้เซาซะบัดนี้เซาเจอวิบากกรรมซะบัดนี้
อืม
เนาะ
พ้นละพ้นละดีละบัดนี้
พ้นแล้วล่ะ
ครับ
ก็สิมีแต่อันผู้ปากอันแซว ว่า แซวเล่นแซวหัวไปซื่อดอก
ครับ
บ่ต้องไปใส่ใจ
ก็มีอยู่
ค่ะนั่นล่ะบ่ต้องไปใส่ใจ
มื้อเช้าพี่ก้องเราไปสภตัวนั้นไปแจ้งความแต่มื้อเช้า
ติค่ะ
ฮะนี่
ไปนั่นเขามาแจ้งก็ไปสอบถามแต่นะแต่พนักงานที่เขามาแจ้งความ
เอาบ่
อืม
ไปสอบถาม
แจ้งข้อหาแจ้งว่าจั่งใดแหน่
ไปสอบถาม เขาแจ้งยังแน่เป็นแจ้งจริงบ่
อืม
ดำเนินคดีจริงบ่
อ๋อแล้วบ่
เอาตามเราก็สิได้สำบายใจเนาะ
ทำคอนเทนต์ ไอ้คอนเทนต์
อ๋ออ๋อให้คอนเทนต์
เขาคอนเทนต์ซื่อๆดอก
เอา
มันมีหยัง
อ๋อ
กวาดเอาไปแล้ว
หลายเป็นคอนเทนต์เขาซื่อๆ
อ๋อ
ไปแล้วก็หูเขาเป็นคอนเทนต์ซื่อๆ แต่เฮาโตตัวใจตัวน่ะว่ามาแจ้งความเฮาเนาะ
คอนเทนต์ของเขาเจ้า
ครับ คอนเทนต์ซื่อๆดอก
เขาเจ้าก็มีอันนี้ของเขาเจ้าคือกัน เขาเจ้าหาแนวสร้างคอนเทนต์เพจเขาเจ้าเนาะ <laughs> โอ๊ยก็เฮ็ดให้เราตกใจเนาะ
อืม
โอ้ยคันว่าลงผักไผสิบ่จานบ่ตื่นบ่เต้นเนาะ
แม่น แม่นมีหมู่มีเสี่ยวในหั้นอยู่ก็ย้านอยู่เดะเนาะ
อืม
บ่แม่นบ่
ขึ้นชื่อว่านายบัดนี้เนาะ
แต่เขาว่าสิจับมันก็ได้บักนี้ยังเหี่ยวหยอดพุ่นเด้ <laughs> ย่านเด้อเนาะกฎหมาย
เห็นตำรวจย่างเข้าบ้านมาก็บ่ได้ว่านัดกันไว้นี่ตกใจอยู่เดะเนาะ
อืม
ครับ เอาก็ให้ อันคุณครูเพิ่นกับครอบครัวเพิ่นส้มหัวพายเนาะเฮาก็สิไปหาสอบถาม
ค่ะ
เจ้าใหม่มาเพิ่นมาแล้วพุ่น
เอาให้
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะให้โชคดีซุคน
ครับผม
ครับสวัสดี
เอาอย่าลืมมุ่นให้เพิ่นเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวมุ่งให้เพิ่น
เออ ครับผม
ถ่ายรูปให้แน่นะจะเอาเฮ็ดปกขึ้นปก
มุ่น
เอายืมบัตรทุกคนได้
เอาจุ
เอาเฮ็ดปกเทปปกเทปปกหน้า
โอ้
โอ้ยเฮ็ดก็จะถ่าย20 นาทีเพิ่นถ่ายมาหนึ่งหัน20 นาทีเพิ่นได้
โอ้ บ่ เสาปกพร้อมบ่นี่
ผมตัวเนาะ
โอ้มาเทื่อเดียวเอาเพิ่นขึ้นคุ้มแล้วเจ้าอีก
สิบ่แม่นบ่ หาอยู่หากินก็อาศัยเพิ่นตัวเนาะพี่น้องมาหาก็ได้ถ่ายคลิป
เออ
พ่อไปมาแล้วมาแล้วพ่อไปมาแล้วเดี๋ยว
เอิ้นเพิ่นมาทางนี้แหน่
สิถ่ายภาพนิ่งให้พร้อม
เอิ้นเพิ่นมาทางนี้แหน่
พ่อพายถ่ายรูปการครับ
หนึ่งสอง
ผอ ได้เพิ่นยกง่วงก่อนเอาหนึ่งสองสามเอายกแล้วเอาหนึ่งสองเอาอีกทีหนึ่ง ยกแล้วยกเอายก
เอากล้องมาแหน่ลูก
เอาหนึ่งสอง ต้องยกแล้วบัดนี้ได้กล้วยได้
อ่ะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะฝากขอมาครับพ่อนหลาย
กล้วยให้พ่อ
น้ำดื่มหิวนอกหิวน้ำมาน้อยเนาะเดี๋ยวตักน้ำให้ครับผมน้ำในถัง
ซื้อกล้วยซื้ออ้อยซื้อนั่นให้พ่อ อันนั้นน้อง
น้ำในถังไปหยิบเอาเด้อ นี่ครับบรรยากาศคนนี้ก็ได้
เดี๋ยวไปหามูลให้เพิ่นก่อน
บ่เป็นหยังครับ
อืม อืม
เอาสิได้บ่น้องภาพ
ได้เดี๋ยวผมไปเอามูลมาก่อนเอาลายมายิงบาทเดียวปิ้งเดี๋ยวผมไปเอา
ไล่เออยิงไล่
มูลให้ก่อน
เอาตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงครับพี่น้อง FC เพิ่นมาจากน้ำพองเนาะผอ.กับคุณครูเพิ่นมาจากน้ำพองพาลูก พาเต่าเพิ่นมาเยี่ยมชมพ่อพาย เอากระถามข่าวถามข้าวครับเป็นจังไหนมาจังไหน นะครับ วันนี้ก็ ส่งปิดเทอมเพิ่นก็พอมีเวลามาเยี่ยมมายามพ่อพายนะครับเพิ่นก็พาลูกพาเต่ามาขอโชคขอลาภ ขอพรอาควันตั้มครับ
ตั้มคนตั้ม เอามุ่นเห็นจังน้อยหนึ่ง
เออ
มุ่นสร้าง ขอในจังน้อยให้พี่น้องคนมาจากขอนแก่นขอ
เอาเต็มถุงเลยเด้อ เอาเทียบบ่พอ
ใครเขาบอกมึง ใครเขาบอกมึงว่าหัวมันยุบไปเรื่อยๆแล้วมันจะแก่
บรรยากาศ ครับบรรยากาศบรรยากาศ ก็มีผู้คนทยอยมานะครับให้กำลังใจเนาะ
ถือช่วยดิเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้ ไม่ต้องเอาออก เอาเหรอ ถือทั้งถาด
รอสักภาพนะคุณยายเดี๋ยวควานกำลังนี่อยู่เดี๋ยวควานก็จะเอาเป็นคนป้อนเนาะ
หนูถือเดี๋ยวยายจะไอ้นั่น ถ่ายรูป
ตั้งจิตอธิษฐานก่อน
ทำดีๆนะ อธิษฐานดีๆนะ
หันหน้าไปทางพ่อพาย
โน่นโน่นโน่นหันหน้าไปทางนู้น ดู
หาป้อนกล้วยกันเด้อ
ยายมืดตึ๊บถ่ายไม่ได้ เอาป้า
มาคุณยายผมถ่ายให้มา คุณยายจะถ่ายกับหลานเหรอครับ
จ้ะ
มากันกี่คนวันเนี้ย
สาม
มากัน3 คนบ่
จ้ะ
อ๋อ
ตาเข้ามาบ่อยแล้ว
มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้นี่ยายอยู่หลังกระเถนราช
อ๋ออยู่หมู่บ้านนี่บ่
จ้ะ
อ๋อ อยู่หมู่บ้านนี่บ่
จ้ะ ถ่ายให้ได้ช้างด้วยนะ
โอ้ได้ครับผม โอ้ใครโทรเข้ามาเนาะนี่ เดี๋ยวจะถ่ายก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ลูกหลานมันโทรมาครับเอ้านี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ นะครับ หมู่บ้านห้วยแห้งชาวบ้านเพิ่นมาเยี่ยมชมพ่อพายเนาะ
เพราะว่าเขาก็ได้ผลอยู่ได้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ พายอาบน้ำ เช้านี้พ่อพายอาบน้ำแล้ว พ่อพายอาบน้ำแต่เช้าเลย อากาศร้อนๆอาบน้ำกันหน่อย เนี่ยพ่อพายกำลังอาบน้ำครับ ทรายไหลออกเต็มเลยนะ เต็มไปด้วยทรายนะที่ตามเนื้อตามตัว อาบน้ำอาบน้ำ โอ้ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำครับ
ป้า เอฟซีฝากปลาแดกบองมาให้เนี่ย ไปใช่หรอฮะ ไหนเลยขา มีบ่ใส่เสือใส่เสือเลยใส่เสือใส่เสือนี่
แก้มดังฟองอีกอ่ะ แก้มท้ายดัง
ส่งมาสองกระปุกเอาคนละกระปุก
บรรยากาศยามนี้พ่อพลายอาบน้ำกันครับ งาแทง อาบน้ำอาบน้ำ พ่อพลายอาบน้ำ ดูพ่อพลายอาบน้ำไปเรื่อยๆนะครับคุณวันสวนเสกสวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะ กดติดตามถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับช่องมานาสตอรี่มานาแฟมิลี่ กดติดตามเยอะๆเลยครับมานาสตอรี่มานาแฟมิลี่
ครับ วัดบางบัว วัดคุณยาวเดือน มาแล้วครับมาแล้วครับ